ครับ แต่ไม่มี12อะไรเนี่ย ไม่รู้
เป็นไรจ๊ะ
ขอให้หลวงพ่อ มันชอบปวดหัวนะ
กับปวดหัว
ปวดมากี่ปีละ
ไม่ปวด
เพิ่งปวดครับ
ปวดกี่วันน่ะ อันนี้ถือ
ปวดมา
ปวดมากี่วัน
อาทิตย์นี้ได้แล้วค่ะ
สอง
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง คือต เอาถือไอ้นี่ถือไม้จะได้ขี้เกียจ จะต้องไปฟังเรื่องมันคุยกันอะไรบ้าง ปวดหลังจากตัดสินใจมานี่เปล่า
ปวดแล้วก็มาค่ะพอดีดูในคลิปแล้วก็เลย
พอมันใจอ่ะ ใจมันอยากจะมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เริ่มปวดเลย
จ้ะ
แสดงว่ายืนยัน ว่าเกี่ยวข้องแน่นอน วันนี้
พูดถึงหลวงพ่อ
คิดว่าตัวเองเนี่ย มีเรื่องวิญญาณข้อไหนบ้าง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเด็กใช่ไหม
ไม่มี
บรรพบุรุษมีไหม
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายายบิดามารดา
สามีมั้งคะ
สามีเหรอเขาเป็นโรคอะไรจ๊ะ
เสียไปแล้วค่ะ
เสียไปแล้วครับ
เข้าใจเขาเป็นโรคอะไรตอนตายอ่ะ
เป็นหัวใจ
โรคหัวใจ เป็นหัวใจครับโรคหัวใจครับ
โรคหัวใจ
ใจ
เหรอ ปวดหัวปวดอะไรบ้างก็เปล่า
ไม่มี
ไม่มีปวดหัวใจอย่างเดียวแล้วก็ ตายทันทีเลย
ค่ะ
เขาคงไปอยู่ในตัวเธอนั่นแหละ เพื่อจะส่งสัญญาณว่า ช่วยฉันที ทำบุญให้ฉันหน่อย ฉันอยากจะพ้นจากทุกข์แล้วเขาเข้าวัดบ้างหรือเปล่าแฟนเธอ
เข้า
เข้าจริงเข้าจังหรือเปล่า
ไม่จริงจังอ่ะ
ไม่จริงจังใช่ไหม เธอก็จะต้องช่วยเหลือเขาและเขาก็คงเป็นห่วงเธออยากให้เธอเข้าวัดวาบ้าง ก็ไม่มีปัญหาเอาหัวมาสิ
ค่ะ
เอาวิญญาณเอ้ย โยมได้มาแล้วโยมผู้หญิงได้มาวัดมาวาตามที่ต้องการแล้วไม่ต้องห่วงเขาแล้ว ให้ออกจากร่างนี้ให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน ให้สว่างไสวดีใจจะได้มีบุญมีบารมีแล้ว แล้วบวชได้ป่ะล่ะ บวชได้ป่ะ
หนูรับเหมาก่อสร้างค่ะต้องดูคนงาน
อะไรนะ
แม่เขารับเหมาก่อสร้างแต่ตอนนี้ไม่เคยมีคนงานเลย
ตอนนี้มีคนงาน
ตอนนี้มีงานหรือเปล่า
มี
มีค่ะ
คนงาน
เรื่องงานจะจบเมื่อไหร่
มันมีเรื่อยๆค่ะ ถ้าด่วน 3 วันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เธอก็
บทไม่ได้แค่บท3 วันอะไรได้
ไม่รู้ถ้าเธอจะสื่อก็อาจจะต้องอาทิตย์หนึ่ง10 วันเท่านั้นน่ะ
อาทิตย์นึงพอได้
พอได้
อาทิตย์หนึ่งบทได้
อันนั่นแหละเพราะว่าก็คงจะให้แฟนเธอนั่นแหละเขา
แต่ซื้อกลับไม่ได้
ค่ะ
จะได้ไปภพภูมิที่ดีเขาเป็นห่วงแล้วเขาก็อยากได้บุญด้วย นั่นแหละเอาไว้สื่อแล้วก็ ถามท่านเทวดาว่าเขาต้องการอะไร แล้วเธอก็บวชให้เขาไป เบายังตอนนี้
ก็
เบายัง นั่นแหละเขามาทวง เธออย่าลืมเขาเป็น
ซื้อกรรมไม่ได้แล้ว
เขาอะ อยากได้บุญในที่สองเขาก็ห่วงเธอ อยากให้เธอเนี่ยเอาบุญเอากุศลเขาตายไปเขาทำงานมากเขาตายไปเขาไม่ได้อะไรเลย เขาก็เลยจะบอกเธอว่าจะเสียเวลาเลย เธอนึกภาพออกป่ะ
ค่ะ
เขาตายไปเขารู้ไงแต่ตอนเขาไม่ตายเขาก็ห่วงงานทั้งวันทั้งคืนเหมือนเธออย่างนี้แหละ ก็ไม่รู้มันถูกหลอกไง แล้ว เข้าใจป่ะ
ค่ะ
พอเขาตายไปเขารู้เลยโอ้ ไม่น่าเลยกูดูวิวเข้าวัดดีกว่า ไม่มีจะกินน่ะ อยู่ลำบากจะตายพวกที่ นึกว่า เราขยันงานนะ มันโง่
ไม่แบ่งเวลาใช่ไหม
ไม่ใช่เวลาบท สมมติว่าเขาให้บท15วันเราก็ต้องบท 15วันเลย
ต้อง 15 วัน
นี่ไงแฟนเธอมันมายืนยันไงว่า อย่าบ้างานมากนัก ตายไปแล้วไม่มีอะไรเลย เข้าใจป่ะเมื่อให้ไปเกาะหัวเธอได้ไง ถ้าเขาอ่ะ มีความสุขเขาก็ไปอยู่สวรรค์แล้วเขาไม่มายุ่งกับเธอหรอก เขาก็จะมาบอกเธอว่า ลำบากจริงๆลำบากมาก แต่ไม่รู้อธิบายยังไงเข้าใจยัง ไม่เป็นไร
ต้องมาปฏิบัติใช่ไหมคะ ต้องมาปฏิบัติใช่ไหมคะ
ต้อง มาปฏิบัติใช่ไหมคะเขาถามว่าต้องมาปฏิบัติใช่ไหมคะ
ปฏิบัติ เธอยังไม่รู้ตัวเองมาขนาดนี้แล้ว
แต่ต้อง15 วันใช่ไหมคะ
เธอจะดีมาก
สมมติว่าเขาให้บท
เผลอๆเขาอ่ะ
60วันเราก็ต้องบทให้ 10วันเลย
ห่วงเธอด้วยมากกว่าห่วงตัวเขาอีก
60 วันเลย น่าจะโดนหนักด้วย
โมคงคิดว่าอย่าโง่เหมือนฉันเลยมันหลอกเมียโง่มานานและ
น่าจะ 40 วัน
หลอกตัวเองด้วย เข้าใจป่ะทำงานมากไม่ใช่ว่าจะเก่งนะ นั่นเลย ไม่มีอะไรจะกินพ่อเราเนี่ยโหแม่งทำงานอาทิตย์ก็ไม่หยุดบ้าเปล่าวะ ตี 3ตื่นแล้ว ทำจนตาย แล้วเวลาตายไปปั๊บ มันก็มา มันนั่งจ๋องไม่เห็นมีจะพอไม่เห็นจะมีออร่าไม่มี power เลย
ต้องบวชติดกันทั้ง15 วันเลยใช่ไหมคะ
ต้องบวชติดต่อกัน
อันนี้เวลาเราซื้อก่อนสมมติว่าเขาให้บท40วันแม่ก็ต้องบท40วันเลย
คือ
อันนี้ใช่อันนี้ไม่ซื้อ
อาจจะ 7 วันอาจจะ15วันอะไรเงี้ย
แล้วต้องมาสื่อวันไหน
อันนี้สมมติว่าเราบทไม่ได้เราแค่
ก็ถือว่า บวชไปแฟนเธอก็จะได้ไปเกิดไม่งั้นเป็นผีก็ตามเธออยู่งี้แหละ
มาปฏิบัติได้ เวลาเราซื้อ จะโดนหนักเลย
เขาไปไหนไม่ได้นะเพราะเขาห่วงไง แล้วเขาก็ตามเธอเงี้ยแล้วแทนที่เขาจะไปเกิดก็จบกันไปชีวิตจะได้อิสระเข้าใจยัง อันนี้แหละเขาคง เป็นห่วงเธอมากเลย ห่วงตัวเองด้วยแหละห่วงเธอด้วยแหละเข้าใจป่ะ ดีแล้วแล้วเธอรู้จักที่นี่ได้ไง
เขาอยากมา
หนูดู
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วค่ะ
เคยมาแล้วเหรอ
เขา
ยังไม่เคยมา
อยากมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วแต่มาไม่ได้ไหม
ก็ดูในพ่อถามว่ารู้จักใน
ดูใน
มันเด้งขึ้นมาเหรอ
ดูใน YouTube
มันเด้งขึ้นมา
นั่นแหละ แม่ก็ต้องดูใน
แล้วหลังจากนั้นก็อยากจะมา
YouTube ก่อน
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ปวดหัวเลย
ค่ะ
แล้วปวดมาเป็นอาทิตย์เลย สมน้ำหน้าตามนี้ <laughs> บายบายไปได้ เอาคงไม่ยอมเธอหรอก
ค่ะ
ตามนี้บ๊ายบาย
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เรา